ไปหาหนู
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐฐินันท์ ผิวสา มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 เลขที่ 37 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนทำอาหารแปรรูปค่ะ เมนูวันนี้นะคะ คือมะม่วงอบกรอบค่ะ แล้วก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำมาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ 1. มีด 2. เขียง 3. หม้อ
แม่ไปหาหนู
4. เตาแก๊ส
เอาใหม่
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เตาอบกับมะม่วงค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เราก็เลือกมะม่วงที่สุกแล้วนะคะ แต่อันนี้เราเลือกมะม่วงที่สุกแล้วแต่มีเปลือกสีเขียวนะคะ จะสุกมากหรือสุกน้อยก็ได้นะคะ เราจะมาล้างมะม่วงกันค่ะ ด้วยน้ำเย็นนะคะ เราเอาน้ำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เราก็จะทำการล้างมะม่วงนะคะ และเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาเพื่อ ลดสารพิษนะคะ ประมาณ นิดนึงค่ะ 1 ช้อนชานะคะ แล้วเราก็ล้างมะม่วงให้สะอาดเลยค่ะ ต้องใช้น้ำเย็นล้างนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำเย็นผสมเบกกิ้งโซดานะคะ เพื่อชาล้างสารพิษนะคะ นี่ค่ะ เราล้างเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ เราจะไปดูวิธีการปอกเลยค่ะ
เราขั้นตอนที่3นะคะ เราก็จะมาปอกเปลือกมะม่วงกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เราปอกเสร็จกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็ปอกเสร็จกันแล้วนะคะ มะม่วงของเราก็จะสุกน้อยหน่อยนะคะ เราก็จะไปดูขั้นตอนที่4กันเลยค่ะ การ หั่นมะม่วงนะคะ หั่นมะม่วงค่ะ เราจะแบ่งมะม่วงนะคะ เป็น2ส่วนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกนะคะ เราจะหั่นอีกด้านหนึ่งค่ะ ขั้นตอนนี้ระวังมือด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะ หั่นออกค่ะ เนี่ยค่ะ ก็
ค่อยหั่นนะคะ อันนี้เราจะหั่นแบ่งออกมาก่อนนะคะจะเหลือเม็ดแล้วเราจะมาดูวิธีการหั่นกันเลยค่ะ เราจะให้หั่นให้มันเป็นบางๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเริ่มหั่นบางๆกันเลยนะคะ ชิ้นไม่บางมากและไม่หนาไปนะคะ นี่นะคะก็จะขนาดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันต่อเลยค่ะ ไม่บางมากและไม่เล็กเกินไปนะคะ ไปเลยค่ะ เราไปหั่นกันต่อค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนหั่นเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็หั่นเสร็จหมดแล้วนะคะ เอามะม่วงไปต้มในหม้อที่มีน้ำเดือดนะคะ เพื่อจะให้เปลือกมันลอกออกและทำให้มะม่วงนิ่ม หน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะต้มทิ้งไว้ประมาณ 30 วินาทีนะคะ เดี๋ยวหลัง 30 วินาทีเรามาดูกันค่ะ 30 วินาทีแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทน้ำออกค่ะ ระวังร้อนกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราเทน้ำร้อนออกแล้วนะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนถัดไปกันเลยค่ะ เราจะเอามะม่วงที่เราไปต้มให้มันในน้ำเดือด 30 วินาทีนะคะ มาแช่ในอ่างน้ำแข็งค่ะ เพื่อจะให้เปลือกมันหลุดออกง่ายนะคะ เราก็จะแช่ทิ้งไว้สักพักนะคะ เอาไปแช่ในอ่างน้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอามาจัดจานใส่ในที่มันใส่ในไมโครเวฟได้นะคะ นี่ค่ะ เราสะบัดน้ำออกเลยนะ แล้วก็จัดจานเลยจ้า เรียงให้สวยงามเลยจ้า อยากได้กันเกินไปนะ นี่จ้า เรียงเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเราจัดจานเสร็จกันเลยนะคะ
ก็เอามะม่วงมาจัดใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนำเข้าไมโครเวฟกันค่ะ
เราจัดเรียงจานมาเข้าไปในไมโครเวฟนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตั้งเวลาไว้ประมาณอุณหภูมิที่ 200 นะคะ เราก็จะปรับเวลาทดลองก่อนนะคะ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหลังจาก 5 นาทีว่ามันจะได้ไหมนะคะ ที่เราทดลองไป 5 นาทีแล้วนะคะ เราจะมาดูค่ะว่ามันใช้ได้หรือยังค่ะ นี่นะคะ ก็เราเริ่มร้อนมาหน่อยแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเป็นแล้วนะคะ เริ่มแข็งๆนิ่มๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอุ่น ด้านนี้ไปอีก5 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมากลับด้านกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีก5 นาทีนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็หลังจาก5 นาทีนะคะ มันก็เริ่มเป็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบออกมากลับกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นบางๆมันก็จะสุกเลยนะ แล้วก็กลับด้านเลยค่ะ มันก็จะนิ่มๆยีๆหน่อยนะคะ แล้วก็กลับมากลับด้านนะคะ กลับด้านให้ครบทุกอันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกลับด้านกันก่อนเลยค่ะ เราก็กลับด้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟ เราเมื่อกี้เรา อุ่นไป2 รอบเนาะ ก็ประมาณ10 นาที เราก็จะหมุน10 นาทีทีเดียวเลยนะ จะได้แบบ จะได้ทีเดียวเลย เราจะได้ไม่ต้องหมุนหลายรอบนะนี่10 นาทีพอดีนะ เดี๋ยวเรามาดูหลัง10 นาทีนะคะ ว่าเป็นหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ มันก็เริ่มเป็นนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้อีกด้านหนึ่งมันจะสุกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกลับมะม่วงกันก่อนเลยนะคะ ถ้ามันเปียกหน่อยนะ เราจะเอากระดาษเช็ดชู่มาซับๆออกน้ำออกหน่อยนะคะ ซับๆเฉยๆค่ะเอ้ย ซับๆแตะวางเบาๆนะคะ เช็ดชู่ต้องสะอาดด้วยนะคะ เพื่อให้มันดูดน้ำออกจ้ะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไมโครเวฟกันต่อเลยค่ะ การเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปอบต่ออีก10 นาทีกันเลยค่ะ ที่เรา อบไปอีกเพิ่มอีก10 นาทีนะ นี่จ้า มันเป็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะนุ่มๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ภาชนะหรือใส่กล่องกันเลยนะคะ นิ่มๆดีๆนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็จะจับใส่กล่องหรือใส่ถ้วยเพื่อเตรียมขายได้เลยนะ นี่อันนี้เราก็จะ จัดใส่ถ้วยนะคะ นี่ก็เรามีถ้วยนะใส่ก็ แบบนี้นะ เราก็จะจับใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เราจับใส่เสร็จกันแล้วนะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะมะม่วงอบกรอบค่ะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เราก็นำไปใส่กล่องแล้วจ้า เดี๋ยวให้ดูชัดๆค่ะ นี่ค่ะมะม่วงอบกรอบของเราค่ะ เราก็ได้จัดใส่กล่องแล้วนะคะ
ก่อนที่เราจะลองไปชิมนะคะ เราจะมาสรุปการทำตอนเข้าไมโครเวฟให้ฟังกันอีกทีนะคะ เราจะเข้าไมโครเวฟ 200 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ อบไว้เวลา 10 นาที และ นำออกมากับทุกๆ 10 นาที รวมเป็น 30 นาทีค่ะ
นี่นะคะ หลังจากที่เราได้ทำ มะม่วงอบกรอบกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาลองชิมกันค่ะ นี่ค่ะ เราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ รสชาติใช้ได้ค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ